ทุกท่าน วันนี้จะมาดูเรื่องเนื้อพระนะครับ เอากันให้ชัดเลยนะครับ องค์นี้เป็นพระปิตา หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานแต่องค์นี้สร้างขึ้นทีหลังนะครับ ที่จริงท่านมีนะครับ พิมพ์เนี้ยหลวงพ่อเงินนะครับ รุ่น จะสร้างเมื่อปี 2460 นะครับ ของจริงนะไอของยุคนั้นนะครับ ที่กูแตกนะครับ กูแตกเมื่อปี 2553 นะครับ ที่กรุ วัดเขาพระใต้ อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรนะครับ ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างเมื่อปี 2460 นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อสำริดนะครับ แต่องค์นี้สร้างมาทีหลังนะครับ จะสร้างทีหลังนะครับ เป็นแบบ ย้อนนะครับย้อนยุคนะครับ ผมว่า ของจริงนะครับ เดี๋ยวผมฉายให้ดูใน ที่ ค้นหามานะครับเนี่ยของจริงนะครับ พระปิดตาหลังยันอุนะครับ นี่ครับ นะครับนี่ครับ ของจริงครับทำจากเนื้อสำริดนะครับ แกะทอง 40% นะครับ แกะทอง 40% นะครับกูแตกเมื่อปี 2553 นะครับ สมัยนั้นเปิดไว้ที่องค์ละ 3,000 นะครับ ก็กี่ปีมาแล้วนะครับ ปีนี้ปี 67 แล้ว10เท่าไหร่แล้วครับ14 ปีแล้ว เห็นไหมครับ14 ปีเมื่อ14 ปีที่แล้วองค์ละ 3,000 นะครับ โอ้โหปัจจุบันนี้ก็เนี่ยครับหนักทองแก่ทองนะครับทอง 40% นะครับ ซึ่งผมจะมาเปรียบเทียบกับพระหลวงพ่อเดิม ซึ่งอยู่ในยุค 2468 ซึ่งยุคนั้นก็เป็น เนื้อสำริดทั้งนั้นนะครับ ไม่มีนะครับ เนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองนี่มักจะสร้างทีหลังนะครับ ในยุคนั้นจะต้องเป็นพระหล่อลอยองค์จะต้องเป็นเนื้อสำริด เนื้อสำริดมีมาตั้งแต่ปี 224 นะครับ เป็นต้นมานะครับ ซึ่งยุคนั้นจะหล่อกันด้วยเนื้อสำริดทั้งนั้นนะครับ ไม่มีครับเนื้อทองเหลือง แล้วตอนนี้ผมจะโอ๊ยโทษทีครับผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ ครับองค์นี้สร้างใหม่นะครับ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นเนื้อนะครับ เนื้อนะครับ ดูสังเกตเนื้อให้ดีนะครับ นี่ครับ เนื้อท่านจะเป็นผ้าใหม่นะครับ เอากันให้ชัดครับ พี่น้อง นะครับ เอาต่อไปผมจะให้ดูพระ สมเด็จนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อสำริดนะครับ ลงปิดทองไอ้ลงรักมานะครับ เห็นไหมครับ รักแดงนี้ท่านคงไม่เคยเห็นเป็นรักจีนนะครับ รักแดงนะครับแล้วก็ลงตามด้วยรักดำนะครับ ดูกันให้ชัดนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับดูเนื้อท่านนะครับ แต่ย่นเห็นไหมครับย่นเป็นสังขยาอะไรเห็นไหมครับ เนื้อเก่านะครับ เอาดูด้านหลังดีกว่าด้านหลังจะเห็นชัดเลย เห็นไหมครับ ชัดนะครับ ชัดไหมเนี่ย อ่ะ ต่อไปมาดูหลวงพ่อเดิมกันนะครับ หลวงพ่อเดิม นี่ครับหลวงพ่อเดิม ชัดนะครับ นี่ครับคือเนื้อสำริดนะครับ คุณ อันนี้2468นะครับ ดูเนื้อนะครับดูเนื้อ ชัดนะครับ เป็นสนิมแล้วด้วยครับเห็นไหมครับสนิมขึ้น สนิมนี่ขึ้นจาก ส่วนผสมของแร่ธาตุอื่นนะครับไม่ใช่ทองคำนะครับ ส่วนที่เป็นทองคำก็จะไม่ขึ้นนะครับ เห็นเนื้อท่านไหมครับเป็นรูพุนเลยไหมครับ นี่ครับคือเนื้อพระเก่านะครับพระเก่า เดี๋ยวดูด้านหลังครับดูด้านหลัง ชัดเจนในด้านหลัง ชัดนะครับ สนิมแดงขึ้นนะครับ องค์นี้ผมล้างมานะครับเพื่อจะมาดูเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ ชัดนะครับ ฐานเห็นไหมครับ ซึ่งถ้าเป็น พระที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับ พระปิดตานะครับนี่ ดูด้านหลังครับเห็นไหมครับ ด้านหลังจะผิดกันนะครับ พระยุคเก่าจะสร้าง ด้วย เนื้อทองผสมนะครับหรือเนื้อสำริดนั่นแหละครับเปรียบเทียบนะครับด้านหลัง หลวงพ่อเดิมกับ หลวงพ่อเงิน พระปิดตา เห็นไหมครับ เนื้อจะผิดกันนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ผิวจะตึงกว่ากันนะครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ มีสนิมนะครับดูฐาน นะครับ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบตอนนี้ก็มาเปรียบเทียบกับ พระโบราณเหมือนกันนะครับพระหล่อโบราณเหมือนกัน เนื้อสำริดเหมือนกันนะครับ เอาที่ชัดๆกันนะครับ เห็นไหมครับเนื้อ เหมือนกันมากเลยนะครับเดี๋ยว เห็นไหมครับ ท่านดูเนื้อครับ ชัดไหมครับ ดูครับ ความนุ่ม เหนอะ นุ่มเหนอะของเนื้อครับ ผิวไม่ตึงนะครับ ผิวใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ และนี้ก็ เดี๋ยวผมเอาทองคำมาทองคำบริสุทธิ์เนาะ มาเปรียบเทียบ เอาไปไหนละ ทองคำบริสุทธิ์อยู่ตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับทองคำ จะวาวทองคำบริสุทธิ์จะวาวกว่านะครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าองค์หลวงพ่อเดิมนี่มีส่วนผสมของทองคำ เยอะเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ ตรงกลมๆนั่นเป็นเม็ดทองคำบริสุทธิ์นะครับ ซ้ายมือนี่ก็เป็น พระเนื้อสำริดเหมือนกันครับ นะครับชัดเจนนะครับ หลวงพ่อต้องมีกระแสทองคำอยู่แล้วแหละโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขอดูด้านหน้าหน่อย ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม เอาเนื้อทองไปไหนละ ที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวผมเอาทองคำไว้หน้าตักหลวงพ่ออะไรไหมเนี่ย อุ้ยแกะจับยากจัง นี่ใกล้เคียงไหมครับชัดเจน ชัดเจนนะครับ ชัดเจนไหมครับ ทองคำบริสุทธิ์จะมีความวาวเลยนะครับ พอเนื้อทองคำมากครับเป็นเนื้อทองคำบริสุทธิ์ครับ 96% นะครับ 96 ถึง 99% นะครับ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมส่องกล้องให้ดูอีกทีหนึ่ง ทองคำบริสุทธิ์จะมีความวาวนะครับความวาวมากกว่า นะครับ แสดงว่า หลวงพ่อเดิมก็มีส่วนผสมของทองคำหลายเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคนะครับขอบพระคุณมากครับคลิปยาวแล้วครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ